สุริยะแจงรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายวืดรัฐขอเดินหน้าโครงการที่มีความจำเป็นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าโครงการหรือนโยบายของรัฐบาลเองนะครับที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยเป็นนโยบายประชานิยมซึ่งแน่นอนครับนโยบายประชานิยมเนี่ยต้องใช้เงินจำนวนมากนะครับมามาบริหารซึ่งแน่นอนครับว่าในภาวะเศรษฐกิจนี้นะครับในภาวะเงินคงคลังที่เรามีอยู่ตอนนี้มันจะมีเงินมหาศาลได้ขนาดไหนแน่นอนครับว่าวันนี้มีทางเดียวที่นะครับพรรคเพื่อไทยจะทำได้ทั้งหมดก็ต้องทำให้เศรษฐกิจดีและหาเงินเข้าประเทศให้ได้มากที่สุดนะครับถึงจะทำเหล่านี้ได้ซึ่งแน่นอนครับมันก็ต้องส่งผลกระทบกับสิ่งที่นะครับประชาชนได้มีความหวังนะครับในสิ่งที่ทำนโยบายเอาไว้นะครับเมื่อทำไม่ได้นะครับก็ต้องมีนะครับสิ่งที่ต้องออกมาชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบว่าเหตุผลอะไรที่ทำไม่ได้แล้วนะครับเกิดอะไรนะครับแต่ที่แน่ๆแน่ๆที่แน่ๆนะครับนโยบายอะไรที่บอกออกมาแล้วพอทำไม่ได้เนี่ยมันก็ย่อมมีผลกระทบเป็นเรื่องปกติธรรมดาซึ่งแน่นอนครับว่าก็เข้าใจอยู่ครับว่ารัฐบาลเองก็ต้องพยายามที่จะนะครับอ่าเขาเรียกว่า ชะลอนะครับผมคงไม่บอกว่ายกเลิกนะครับผมเอาแค่ว่าชะลอก่อนนะครับชะลอโครงการบางโครงการออกไปเพื่อทำโครงการที่มันสำคัญฝ่ายอย่างที่บอกว่าวันนี้เรือธงของพรรคเพื่อไทยเองนะครับนั่นก็คือนะครับเรื่องของการใช้เงินดิจิตอลนะครับ หนึ่งหมื่น บาทซึ่งต้องใช้งบประมาณถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทซึ่งแน่นอนนะครับเป็นงบประมาณที่เยอะและประชาชนนะครับมองตรงนี้มากฝ่าจึงต้องทำการที่เขาเรียกว่าชะลอนะครับโครงการอื่นเอาไว้ก่อนเพราะโครงการนี้ก็อย่างที่บอกว่าใช้เงินไปพอสมควรและใช้เงินเยอะที่แน่ๆนะครับก็ยังเป็นตั้งคำถามนะครับว่าตรงเนี้ยเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านเนี่ยเอามาจากไหนด้วยซ้ำที่แน่ๆมันก็ต้องรอดูนะครับแต่ที่แน่ๆก็คืออย่างที่บอกว่าวันนี้สุริยะแจงนะครับรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายเนี่ยวืดนะครับรัฐขอเดินหน้านะครับโครงการที่จำเป็น คอยหลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับจากพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์สื่อประกาศเดินหน้าเอาจริงนะครับกับนโยบายที่พูดไว้ระหว่างหาเสียงว่าด้วยนะครับรถไฟฟ้านะครับยี่สิบ บาทตลอดสายบทสรุปลงเอยวืดนะครับรัฐบาลขอเดินหน้าในโครงการที่สำคัญเร่งด่วนก่อนคาดอีกสองปีดึงกลับมาพิจารณานายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่านโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายเพื่อลดภาระนะครับค่าใช้จ่ายของประชาชนเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับภายใต้พรรคเพื่อไทยนะครับจึงไม่ได้บรรจุอยู่ในนโยบายของรัฐบาลที่แถลงต่อรัฐสภา ดังนั้นเท่ากับว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยเรื่องรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายไม่ใช่นโยบายเร่งด่วนแม้ว่าต้องการจะทำแต่มีปัญหาเรื่องของนโยบายอื่นๆที่มีความสำคัญมากกว่าที่รัฐบาลต้องนำเงินไปใช้ตรงนั้นก่อนทำให้นะครับโครงการดังกล่าวต้องชะลอออกไปน่าจะไม่เกินสองปีจึงจะดึงเรื่องนี้กลับมาผลักดันนะครับเพื่อเป็นรูปธรรม ทั้งนี้นะครับนายสุริยะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อวันที่สี่กันยายนระบุว่านโยบายแรกที่จะมาผลักดันก็คือรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายเพราะเป็นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยได้ประกาศเอาไว้นะครับถือเป็นนโยบายเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการนะครับเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับหลายๆกระทรวงเนื่องจากต้องใช้งบประมาณในการสนับสนุนดังนั้น จะมีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งกระทรวงการคลัง และการไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือกฟมนะครับ กรมการขนส่งนะครับทางรางหรือขอรอนะครับเพื่อดูแนวทางถึงแหล่งเงินรวมถึงวางกรอบระยะเวลาในการดำเนินการ นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายเป็นนโยบายที่จะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบและลงในรายละเอียดเพราะเกี่ยวเนื่องกับหน่วยงานหลายหน่วยงานส่วนรวมถึงเอกชนที่จะประกอบการรถไฟฟ้าในปัจจุบันด้วยในเบื้องต้นนะครับจึงขอไปดูรายละเอียดให้รอบคอบก่อนหน้าที่จะมาประกาศออกมาอีกครั้งว่าสามารถนำมาปฏิบัติได้จริงหรือไม่อย่างไรนะครับ นายสุริยะนะครับกล่าวว่าโครงการนะครับลงทุนขนาดใหญ่ต่างๆของกระทรวงคมนาคมโดยเฉพาะการพัฒนาโครงสร้างนะครับพื้นฐานการคมนาคมขนส่งเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภายใต้นะครับเพื่อเชื่อมโครงการนะครับขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามันหรือแรนส์บิดนะครับกระทรวงคมนาคมพร้อมสานต่อโครงการดังกล่าวเพื่อให้เกิดความเชื่อมโยงด้านการขนส่งระหว่างทางน้ำกับทางรางนะครับกระทรวงคมนาคมนะครับพร้อมส่งเสริมเรื่องของการลดต้นทุนโลจิสติกส์เป็นนโยบายหลักๆนะครับเนื่องจากปัจจุบันนะครับประเทศไทยมีต้นทุนในการขนส่งสินค้าที่สูงกว่าประเทศอื่นอย่างมากนะครับดังนั้นนโยบายของรัฐบาลจึงต้องเร่งเรื่องของการลงทุนระบบรางให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อจะช่วยลดต้นทุนให้ไม่ให้มีผลกระทบกับราคาสินค้าในยุคปัจจุบัน การผลักดันโครงการลงทุนทั้งหมดนั้นขณะนี้นายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าอะไรที่ทำได้ตามกรอบก็ดำเนินการทันทีส่วนโครงการที่ยังติดขัดอยู่ก็ต้องรอโดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณในโครงการแต่ในด้านของการผลักดันนะครับเงินลงทุนเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจนั้นกระทรวงคมนาคมก็เร่งนะครับการลงทุนของรัฐวิสาหรัฐวิสาหกิจในช่วงแรกเพื่อให้เกิดนะครับเงินทุนนะครับ เพื่อให้เกิดนะครับการลงทุน ไปช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจนายสุริยะระบุหนึ่งนะครับอันหนึ่งนะครับสำหรับการจัดเก็บค่าโดยสารผู้ที่มาใช้บริการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายในเรื่องนี้ทางกระทรวงคมนาคมโดยนะครับกรมการขนส่งนะครับทางรางขอรอนะครับได้มีการศึกษาและวิเคราะห์กรณีโดยสารรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐโดยมีการศึกษาตามกลุ่มเป้าหมายผู้เดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนทางรางในสองกรณีคือหนึ่งกลุ่มบุคประชาชนผู้ใช้บริการทั่วไปสองนะครับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจากการศึกษาพบว่าในกลุ่มของประชาชนนะครับผู้ใช้บริการทั่วไปเนี่ยหากรัฐจัดเก็บค่าโดยสาร ยี่สิบ บาทตลอดสายคาดว่าจะต้องใช้เงินอุดหนุนจากภาครัฐนะครับรวม ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบหก ล้านบาทต่อปีส่วนกลุ่มผู้ถือสวัสดิการแห่งรัฐคาดว่าจะต้องนะครับใช้เงินจากภาครัฐอุดหนุน สามร้อยกับเจ็ดล้านบาทต่อปีนะครับ นะก็อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับที่ทาง ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ออกมาชี้แจงนะครับว่าการที่นะครับโครงการนะครับยี่สิบ บาทตลอดสายเนี่ยไม่สามารถจะทำได้เนื่องจากว่าจะต้องใช้เงินอุดหนุนอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับนโยบายต่างๆที่จะต้องใช้เงินเข้าไปอุดนะครับใช้เงินเข้าไปอุดเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า มันไม่ยั่งยืน มันไม่ยั่งยืนและมันเป็นนโยบายอย่างที่ผมบอกว่าเป็นนโยบายประชานิยมนะครับวันนี้จริงๆแล้วถามว่ากลไกสำหรับผมนะผมมองว่าวันนี้ค่ารถโดยสารนะนะครับไม่จำเป็นจะต้องยี่สิบบาท แต่ให้มันอยู่ที่ค่าโดยสารที่เหมาะสม ที่ดีนะครับกับการดำเนินการนะครับการดำเนินงานแน่นอนครับว่ามันไม่จำเป็นจะต้องโอ้โหเนี่ยถ้าเป็นของภาครัฐมันจะไม่จำเป็นต้องกำไรเกินไปนะครับเหมือนราคาน้ำมันราคาพลังงานอะไรเนี่ยเอาแต่กำไรกำไรแล้วไปให้นายทุนอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่เอางั้นก็คือว่าทำไม่ว่าจะเป็นราคาพลังงานนะครับค่าโดยสารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคำนวณต้นทุนที่แท้จริงบวกกำไรนิดหน่อยแล้วมาเก็บค่าบริการอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่ดีที่ที่มันอยู่บนความจริงแต่ถามว่าวันนี้ถ้ามันจะต้องนะครับเก็บน้อยฝ่านะครับค่าใช้จ่ายนะครับเก็บน้อยฝ่าค่าฝ่าฝ่าค่าใช้จ่ายจริงเนี่ยมันก็ต้องเอาเงินนะครับเข้าไปอุดนะครับอุดเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกไม่มีทางครับเอาเนื้อหนูไปปะเนื้อช้างมันเป็นไปไม่ได้ เอาเนื้อหนูไปปะเนื้อช้างเป็นเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าวันนี้ถ้าจะให้ดีก็คือว่าไม่จำเป็นต้องเอาเนื้อหนูไปปะเนื้อช้างแต่ว่านะครับคำนวณนะครับราคาที่เหมาะสม นะครับราคาที่เหมาะสมกับต้นทุนที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ของการบริการอันเนี้ยมันก็จะดีที่สุดมันก็จะดีที่สุดเหมือนกับว่าตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ารถมายี่สิบบาทนะครับแล้วนะครับทางเอกชนเนี่ยนะครับเป็นภาคเอกชนที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาต้องการเท่านี้เท่านี้แล้วรัฐต้องเอาเงินไปจ่ายเอาจ่ายมันก็เท่ากับว่าวันนี้ เอาเงินของรัฐนะครับที่จากภาษีจ่ายให้กับนายทุนจ่ายให้กับนายทุนจ่ายให้กับนายทุนนายทุนก็ก็นั่งกินนอนกินแล้วบอกว่าเฮ้ยประชาชนอะนะครับขึ้นรถแค่ยี่สิบบาทยี่สิบบาทแต่มันไม่ใช่ยี่สิบบาทนะครับมันไม่ใช่ยี่สิบบาทเพราะแทนที่จะเอางบประมาณตรงนี้ไปทำอย่างอื่นมันกลับทำไม่ได้เพราะต้องเอามาอุดตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าเป็นการหลอกประชาชนว่าเฮ้ยคุณได้ขึ้นรถยี่สิบบาทนะ แต่เอาเงินนะครับจำนวนเยอะที่ประชาชนรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ไม่ได้จ่ายเนี่ยนะครับเพราะจ่ายเป็น เป็นภาษีเอาไปจ่ายให้นายทุนจำนวนมากกว่านะครับเช่นต้นทุนวันนี้ สมมุตินะครับว่าวันนี้นะครับต้นทุนเนี่ยอ่าระยะทางจากนี่ถึงนี่ต้นทุนมันคือสามสิบบาท ต้นทุนมันคือเออมันคือสามสิบบาทผมผมผมสมมุตินะอ่าต้นทุนมันคือสามสิบบาทอ่าเราอาจจะเก็บกับประชาชนเนี่ยสามสิบห้าบาท อ่าสามสิบห้าบาทอันนี้มันก็ประชาชนก็ยังรับได้ไงสามสิบห้าบาทแต่วันนี้ลดลงมาเลยครับลดลงมาปุ๊บให้เหลือแค่ยี่สิบบาทให้ประชาชนจ่ายอีกยี่สิบบาทแล้วผลต่างเนี่ยสามสิบห้าบาทแทนที่รัฐเนี่ยจะจ่ายแค่ให้ให้นายทุนสามสิบห้าบาทเนี่ยกลับไม่ได้จ่ายให้นายทุนสามสิบห้าบาทเพราะเอาเงื่อนไขเรื่องนี้มากลับไปจ่ายให้นายทุนสี่สิบบาท สี่สิบบาทแสดงว่านายทุนแทนที่จะได้สามสิบห้าบาทได้เพิ่มอีกห้าบาทจากรัฐเพราะรัฐเป็นคนจ่ายนี่แหละครับคือเทคนิคที่เกิดขึ้นตอนนี้นี่แหละครับคือเทคนิควิธีการที่เอื้อประโยชน์กับนายทุน เรามองกันออกหรือเปล่าเราเข้าใจกันเปล่าแต่เรารู้สึก happy ชอบชอบยี่สิบบาทตลอดสายเราจ่ายถูก แต่สุดท้ายแล้วเราต้องไปเสียงบประมาณแผ่นดินเนี่ยไปจ่ายให้หรือเปล่า ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับลองคิดลองวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่เหมือนกับราคาพลังงานเราลองไปดูให้ดีๆว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นแน่มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ